ความจริงบางตอน ในชีวิตของผมตอนนี้นั้น มันเริ่มสงสัย ในสิ่งที่ผมพยายาม ที่จะทำอยู่ มันมีหลายเหตุผล หลายปัจจัย ที่ทำให้ผมต้องออกเดินทาง มาค้นพบ ในสิ่งใหม่ๆหรือเป้าหมายที่ตัวเองคิด ผมได้รับคำตอบ ทีละคำตอบ ในสิ่งที่ผม พยายามค้นหา และผมรู้สึกเหนื่อยมาก กับการที่ต้องใช้ชีวิตในแบบที่ คนอื่นนั้นต้องการ และผมได้พบ กับคำที่ว่า การที่จะเป็นคนดีนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ยาก ถ้าสิ่งนั้น ใจเราต้องการ และไม่ต้องการให้คนอื่นนั้นรับรู้ ผมนั่งมองไปรอบๆและถามกับตัวเองว่า อันนี้หรือ ในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราเรียกว่าความสุข สิ่งที่ทำให้เรา ตัดสินใจออกเดินทาง คำตอบตอนนี้ของผมนั้น มันตอบได้แค่ว่าสิ่งที่ผม พยายามไขว่คว้ามาเสมอมันเป็นสิ่งสมมติ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะให้ความสุข แต่เปล่าเลย มันว่างเปล่า มันอยู่ที่ใจของเรา ที่ผมพยายามหามาตลอด และความจริงตอนสุดท้าย ผมก็แค่ต้องทำความฝัน และเป้าหมายให้เสร็จ และกลับไปใช้ชีวิต ในแบบที่ตัวเองต้องการจริงๆในพื้นที่ของเรา